บายดีพี่น้องวัดจุกุทุกคนนะจ้ามื้อนี้สิมาเฮ็ด ลาบ เห็ดพี่น้องบ่แม่นลาบเห็ดซั่วพี่น้องซั่วเห็ดตาโลสู่กันกินพี่น้องเด้อ เมียสร้างก็บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเลย ทางนี้ก็ซอยผักหอมพี่น้อง ซอยผักหอมเนี่ย ซอยผักหอมซอยหมักถั่วหมักแข้งไว้พี่น้องเตรียม ทางนั้นก็ตำปลา นี่ก็สิทำการซั่วพี่น้องใส่อันนี้ ใส่ปลาลงไป ตำปลาลงไป สิทำการซั่ว
แล้วไปแล้ว
หมักแข้งหมักถั่ว
แล้วกินบ่ให้กูแดงเนาะก็มีไผเนี่ย
บ่ได้เฮ็ดดอกเอ้ย ถั่วหมักแข้งลงไปแล้วก็ผักหอมพี่น้อง ก็หลายเลยค่ะ ใส่มะเขือลงไปพี่น้อง ใส่มะเขือลงไปแล้วก็เทน้ำปลาแดกลงเนาะ เทน้ำปลาแดกลงพี่น้อง เด้อ เทลงไปพอเอ้ย ขะลนนึ่งข้าวคั่วเผ็ดเลยเนาะ
อืม
ซั่วเห็ดตะโล น้ำหน่อยบ่วะ
ใส่อีกหน่อย
ใส่อันนี้เข้าไปก่อน เอ้ย
เออมี
มามา ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ มะเผ็ดป่นพอ ขะลน
อีกหน่อย
ใส่อีกเลย น้ำมันน้อย
อีกนะเผื่อคนปลา ปลามันยังบ่แตก
โอเคบัดนี้โอ้เอารวยคักอะไรบัดนี้
อืม
คักปานยัง
คือสิจางเว้ย
จางน้ำปลาเลยเอ้ยมักนาวบีบใส่บ่
เนาะมันสิเข้ากัน
บ่
อืม
สั่วเนาะมันก็สีส้มๆก็สิเป็นหยัง
บ่เข้ากัน
แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องบัดนี้ก็ถือว่าแล้วเนาะชั่วเฮ็ดตาโลพี่น้อง มาบัดนี้กินนำกันแซ่บๆพี่น้อง แซ่บๆนำกันนะจ้าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ให้บ่เต้ไปเอิ้นสร้างพี่น้องยังงมน้ำปลาอยู่พุบ่เต้ เห็นบ่พี่น้อง ซั่วเห็ดตาโล แล้วละพี่น้องวันนี้
จ้ามัน
ซั่วเห็ดตาโลพี่น้องใส่ปลานิลปลาดุกพี่น้อง
เอ อมันอัดเสียงเลยค่ะ อันนั้นได้อัดเสียง
มาถาดนี่ก็แล้วละพี่น้อง
ในอันนี้นะคะ
มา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 นี่ แต่กินกับกินพี่น้องฝนตก สบายดีพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อสัวเฮ็ดสัว
มามา
สบายดีพี่น้องสบายดี
เฮ็ด
มาเด้อมาเด้อมาลองซอยเฮ็ดนี่บ่เคยกินจักเทื่อนี่
ธรรมชาติบ้านเฮา สัวเฮ็ดตาโลสัวเฮ็ดตาโลมาเด้อมาเด้อ
พี่น้อง
มาเด้อทางน่ะไออินปัน มามา
สัวสัว
ซั่วเห็ดตาโลนี่
พี่น้อง ทำยังไง
มาเด้อสาวเด้อกิน
เออ จากแห้งอย่าลืมห้อง
อยู่ใกล้ๆนะ
อืมครับ
แซ่บนะ
ตาโล
มันมาอยู่ป่าประเทศเลยเลยพี่น้อง
เขาแรงเลยเขาแรงเลย
ข้าวฮ้อนนะ
แรงเลย
ประหยัดเลยเขาห้อง
ประหยัดยังประหยัดบ่กินบุญของประหยัด
มันเด้อสาวเด้อ กินข้าว
ตาโลโอ้หากันกิน
ผักเลย
แซ่บเลยเนาะ
มันบังเลย
ผักเลย
มันบัง ตักกินโลดให้เลย นั่งอยู่ในหม้อค่ะ
โอเค
อืม
คุณขับเนาะ ต่อ
บอกเลขบอกเขาเผื่อเนาะ
บอกเลขบ่เลขเพิ่งบ่
เดี๋ยวพอเล็กถึง
16 56 96วะ
เป็นยังแสบมั้ย
โอ้ใส่บัวาที่บ่แซ่บแซ่บอีหลีนี่ครับ
เครื่องครบมันเลยมันมีปลาเนี่ยพี่น้อง
มื้อ
มือครบแต่ในห้อยกับบ่มี
มื้อเฮ็ดมันบกมันขาดนะ
จะมาไม่ไหม้ให้ค่ะ
ทำไมใช่
ก้อย ก้อยคือมือบีบมะนาว
บ่เป็นหมักอันนี้บ่เป็นหมักแ
ขั่วเผ็ดหอมซอยลงปลาแดกลงเป็นนัวลงเท่านั้น
มันคือกินบ่ก้อยหอยก้อยเฮ็ด
เอาแบบนี้แล้วก็ลองนะ
บ่มื้อรู้ของก้อยเฮ็ดนี่กินมื้อ ก็บ่เคยกิน
เฮ็ดตาโลฮะ
ก้อยก็แซ่บได้ก้อยเนาะเนาะ
ว่านี่นะมีเถื่อ
เคยกินเถื่อ มันช่วยเคยกินอยู่
แซ่บ
กินกับผัวสองคนมันถามมาแซ่บเพราะแซ่บอยู่มันนำบ่คักนะ
หลายคน
เป็นยาเย็นหน่อยเนาะ
มันเราก็สัตว์ไปแล้ว
ร้อยคนมันกินยังแซ่บ
มันเราก็สัตว์ไปแล้ว
ซื้อบ่โลเราจะซื้อนะ
มันก็คือก้อยปลาก้อยอย่างเงี้ย
สองหนึ่ง
แซ่บ
70
สามสองงาน สามสองงานพอแล้วเจ้าหาพัน
อันนี้ก็
70,000
มื้อนี้ก็อันนั้นก็กินแน่มื้อนี้ ตัว
สรรพคุณของเห็ดอันเนี้ยเป็นยาเย็น
อืม
ขอไปเบิ่งใน YouTube
ใจเย็น
ข้าวตะกี้เนี่ยมันจะ นึกใส่กระดิ่งนะมันเป็นอะไร ปลาตรงหน้า
อืม แบบน้อง
แซ่บแห้งคือแค่ปากให้เราเลย
เห็ดมันห่ะคืออันน่ะเจเล่
โอ้ กินก็เลียปากแล้วเลียเข้าปาก เลียใส่คอ บ่ได้เลย
ไข่คือแบบน้ำหวานอะไรเฮ้ยตัวแม่มันซื้อมาวานนี่
อืม เห็ดน้ำหวานก็ได้เขาว่า
หมัก
เอากะทิลง เห็ดน้ำเชื่อม
อืม
โอ้บ่ได้เลย
หลายๆรูปแบบเนาะ
กะทิลงก็สดกินสดกินมันก็คือแบบว่า
ไข่คือน้ำหวานตัวน่ะเด็ด
น้ำบานน้ำตาลเนาะ
นั่นเด้
บ่น้ำหวานอิหยัง
มันชื่ออะไรน้ำมันยัง
พอกินหวานเนี่ยนะ
บัวลอย
บัวลอย
เออเออ
บัวลอย
เอาหม้อน้อยเสืออยู่ดอก
นุ่มๆนะนี่คือเป็นแบบ
เป็นชาวควายบัวเนาะอันหม้อน้อยนะมาให้ ใส่น้ำหวานนี่คือ
สดเด้อสดหมด
อันนี้บ่ได้ดอก
หมอหน่อยจะเห็ดเป็นบ่
เป็นนะ เอามายองใช้หน้าแขนไว้
หึ
ยองคุณจะหน้าแขนไว้หม้อน้อยนะ
บ่
ลองยองบ่
มันมีใบ
โลหนึ่ง50,000นะใบมัน เดี๋ยวจะเกิดอะไรเนี่ย
ตะกี้แค่ขังเขาว่าล่าลายมันดับ
รับเนี่ย ยังซื้อ
น้องข่อยมักกินในบักแรงนะกินก็มือก็ได้
เย็น
หมอหน่อยฮะ
เอาส่วนของวิทย์ฮะ
มามันก็มาคั่นยองใช้หน้ามันก็พ่นพริกกระแดก
มันคอยจูดได้เหมือนกันจูดมันลามเลย
ตะกี้ล่าลาย
ลงไปแล้วมันก็ป้ามันแห้งมันปัดกินกันตัดตำทอดมันทอดกิน
บ่
เขาใส่มาต้มปลา
มีชาเบี้ยมาปลูกอยู่มีอยู่แถวนั้นนะ
เอาใจเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
เบี้ย 5,000
โอ้แซ่บเลย
จำเบิดตัวเบิดก่อนเนาะเบิดก่อนนะ
อีหน่อยโทรมาเพิ่นจะโทรกลับมาหาเขาใช่จ้ะ
มันหมอกมัน
ผมอยู่สร้างเขาสี่นั่นเฮือนยี่ก็ขุดได้เรียบร้อยแล้วมันเจือน
บ่มีเงินพอ
แต่เพิ่นบ่ใช้ท่อเด้อ
เป็นของเจือน
มันขุดได้9 เมตรแหละจนได้ใส่น้ำนะ มันเราเจือนลงมันนี่มันพ้นหัวเลยเด้มันสูตรก่อนนะ
เขาบ่ก่อเนาะ
มันมีเงินนี่แหล้วเฮาเฮ็ดแต่มือตัวเองบ่ได้เฮ็ดจังบัดนี้เฮ็ดตัวเองบ่มีเงินเฮ็ด
ถ้าจะย่ำพ้นเนาะเฮ็ดทางดินนะครับ
เราก็เคยตกน้ำพ้นใส่กันไหน
ฝนตกค่อยตกฝนตก
สั่งมือเขาบอกแล้วอยู่หลุม
สร้างผ้า
เขาเอาท่อลงรถ
มีผ้าพัน สร้างเฮือนบ่มีเฮือนอยู่ เงินใช้ก็บ่มี จักไปทางไหนจังบ่
ก็จะมาซื้อเขากิน
ไอ้บอล
ว่าจะถามได้
เขาเมาแล้ว
เพลงนะเพลงยังมาลายกัน
เออคือมาเมื่อก็ซื้อเงินเขาน่ะ เจ้าเมื่อกินได้แล้วมันเหลือ
หาสิทงเด้อไป
เอาเมียเป็นอะไรเมื่อนั้นเลยให้มันเมียคนนั้น
นอนที่ไหน
ก็สมมาแน่
เมียเพิ่นไปให้เมียเพิ่นไปเมื่อเมีย
โอ้ยสมแน่
เพิ่นให้นอนพี่ไผว่าถ่ายจะทงเด้อว่ะ
หายมากินเองอย่างไร
สิพาเมื่อที่บัดนี้เอาลองเบิ่ง
บอลเฮียเบิดเลย
ว่าหางตา
คืนเมื่อหนวดล้นได้บัดนี้เอา
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง
แบบนี้พี่น้อง